สวัสดีครับ สำหรับวันนี้อยู่กับช่อง ผู้พันนะครับ ก็ผู้พัน ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องโครงการเราชนะ ก็วันนี้ผู้พันจะพูดถึงผู้ที่มีแอปเป๋าตังและผูกบัญชีกับ Gwallet เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่ทราบดีครับ บุคคลกลุ่มที่มีแอปเป๋าตังนี้ ก็จะอยู่ในผู้ที่ใช้โครงการคนละครึ่งและโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ก็เป็นผู้มีแอปเป๋าตังมี Gwallet สำหรับโครงการเราชนะนั้น ผู้ที่อยู่ในโครงการกลุ่มนี้ ไม่ต้องลงทะเบียน โครงการเราชนะ ดอท คอม นะครับ เดี๋ยวเขาจะเอาข้อมูลของท่านที่ลงทะเบียนไปตรวจสอบและจะประกาศผลในวันที่ ห้า กุมภานี้ แต่ก่อนที่จะถึงวันที่ ห้า กุมภานะครับ ผู้พันขออธิบายว่าอาจจะมีคำถาม ขึ้นมาในแอปเป๋าตังว่าท่านจะเข้าร่วมโครงการเยียวยานี้หรือไม่ และอาจให้กรอกข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวผู้พันจะหามาแจ้ง ให้ ทราบอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเริ่มตรวจสอบว่าเราอยู่ในคุณสมบัติที่จะได้รับเงินเยียวยาหรือไม่ ผู้พันขอสรุป อย่างนี้ครับ สำหรับคุณสมบัติผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยาโครงการนี้ ก็จะต้องเป็นผู้มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ ไม่เป็นข้าราชการ ไม่เป็นผู้มีประกันตนมาตรา สามสิบสาม ไม่เป็นเจ้าหน้าที่ ของหน่วยงานรัฐนะครับ แล้วก็ มีเงิน เงินฝากทุกบัญชีรวมแล้วไม่เกิน ห้าแสน บาท มีรายได้รวมเมื่อปีที่แล้ว ไม่เกิน สามแสน บาท จึงจะเข้าหลักเกณฑ์นะครับ และรัฐบาลจะ ตรวจสอบ ข้อมูลโดยอัตโนมัติ โดยท่านไม่ต้องทำอะไร เพราะท่านมีฐานข้อมูลอยู่ใน Gwallet หรือแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ เมื่อเราไปตรวจสอบสิทธิ์ แล้วปรากฏว่า ท่านได้รับสิทธิ์นั้น สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีเงิน โอนเข้าในเป๋าตัง Gwallet ของเราจะเข้ามาครั้งแรกในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ ที่ผู้พันไปหาข้อมูลมา ซึ่งการเยียวยานั้นท่านจะได้รับเงินทั้งสิ้น เจ็ดพัน บาท แต่จะทยอยโอนเข้าสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ นั้นท่านจะมีเงินโอนเข้าบัญชีจำนวน สองพัน บาทนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วโครงการเยียวยาเราชนะนี้จะต้อง เอ่อเริ่มเยียวยาตั้งแต่ต้นเดือนกุมภานะครับ แต่สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เขาได้ไปก่อนแล้วตั้งแต่กุมภา รัฐบาล เมื่อถึงวันที่ สิบแปด กุมภาจึงจ่าย มาให้ สองพัน บาท ให้ทบสัปดาห์ที่ ต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ เอ่อ เมื่อเงินเข้าบัญชีท่าน ใน แอปเรียบร้อยแล้ว ท่านก็สามารถนำไปใช้ จ่าย ในโครงการเราชนะได้เลยนะครับ สำหรับเงินที่จะเข้าสัปดาห์ละ หนึ่งพัน นะครับ ท่านไม่ต้องรีบใช้นะครับ ก็สำหรับโครงการนี้จะใช้ยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภา นะครับ ก็ เป็นข้อมูลที่ผู้พันนะครับนำมา ให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบเผื่อที่จะ ได้ใช้ประโยชน์ ในการรับรู้ข้อมูลนะครับ ก็อีกนิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์โครงการเราชนะนั้นได้เพิ่มขอบเขตการใช้จ่ายไปถึงภาคบริการด้วย ซึ่ง ที่มีแจ้งออกมาแล้วก็คือ เอ่อมีการจ่ายค่าแท็กซี่ นะครับ แล้วก็มีการจ่าย วินมอเตอร์ไซค์ก็สามารถใช้ได้สำหรับโครงการนี้ ส่วนจะมีบริการอะไรอื่นๆเพิ่มเติมอีกนั้น ก็เดี๋ยวผู้พันจะไปหาข้อมูลแล้วก็จะมาแจ้งให้ ได้รับทราบนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผู้พันก็มีสาระดีๆแบบนี้มาฝากให้เพื่อนๆเพียงเท่านี้ ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ